D ตัว D ในภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาไทยก็คือดอเด็กนะครับ แล้วตัว A ก็เป็นสระ A สระ R สระแอสระแอได้หมดนะครับ แต่ชื่อไทยเราอย่างเช่น คนชื่อดาแบบนี้นะครับเขาก็จะสะกดด้วย D แล้วก็ A ก็อ่านว่าดานะครับ หรือ M กับ E นะครับ M กับ E บวกกันอย่างนี้ตัว M ก็มอม้า ตัว E ก็สระ E ก็จะเป็นอ่านว่ามีแบบนี้นะครับ แต่จริงๆตัว E ไม่ได้เป็นแค่ออกเสียงว่าสระ E นะครับ ยังออกเสียงเป็นสระ A ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเราสังเกตคำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับคำว่าเน็ตก็ NET แบบนี้ก็อ่านเป็นเสียงสระ A ได้นะครับ เป็นสระ E สระ A ได้หมดนะครับ แล้วก็ตัว H บวกตัว I นะครับ ก็เป็น hi hi แบบที่ทักทายกันนั่นเองนะครับ G นะครับ ตัว G ก็เป็นเสียงภาษาไทยก็เป็นกอไก่ได้ เป็นจอจานได้ อย่างเช่นคำว่า gel นะครับ GEL ก็คือ gel แต่ตัวนี้ G ก็เป็นกอไก่ก็เป็นอย่างเช่น GO ก็แปลว่า go อย่างเงี้ยนะครับ ก็อ่านว่า go แล้วก็แปลว่าไปแบบเนี้ย G บวก go ก็เป็น go นะครับ R U นะครับ ตัว R ก็รอเรือ ตัว U นะครับ ก็สระ U เพราะฉะนั้นก็อ่านว่ารูแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูคำอื่นๆครับ ก็มาดูคำว่า cat นะครับ ทีนี้ตัว C นะครับ C ก็คอควายนะครับ ตัว A ก็จะเป็นสระ A แล้วตัว T ก็เป็นทอทหารนะครับทอทหารก็อ่านว่า cat ตัว T ไม่ได้เป็นแค่ทอทหารอย่างเดียวยังเป็นตอเต่าได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น รถยนต์โตโยต้าเราก็จะเห็นตัว TO ขึ้นก่อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นทั้งทอทหารได้ด้วยตอเต่าได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นโตโยต้าอย่างนี้นะครับโตโยต้านั่นเองคนไทยเราเรียกนะครับ ต่อไปนะครับตัว M วิธีการผสมพยัญชนะกับสระมาใส่กันให้มันอ่านเป็นคำได้นะครับ ตัว M ก็เป็นมอม้าใช่ไหมครับสระ A ตัวนี้ก็เป็นสระแอนะครับ แล้วตัว P ก็เป็นพอพานหรือปอปลาได้ด้วย ก็อ่านว่า map นะครับ map แปลว่าอะไรครับ map โอ้ very good นี่เห็นไหมอ่ะ map แผนที่นะครับ ต่อไป V นะครับ V